สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ผมอยากจะมาลองไมค์ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยที่เหน็บอยู่ที่คอมันเล็กมากๆเดี๋ยวให้ดู นี่ครับผม กล้องน่าจะเห็นนะเป็น DJI mic mini นะครับคือเม็ดเล็กๆมากเท่ากระดุมแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยว จะต้องถามก่อนนะครับว่าผมซื้อมาทำไมใช่ไหมอ่ะต้องบอกว่า คือผมมีกล้องตัว Osmo Action ห้า ที่ใช้ถ่ายตัวนี้อยู่นะครับตอนเนี้ยใช้ Osmo Action ห้า แล้วก็มีตัว Osmo Pocket สาม อยู่ครับผมซึ่งผมมาซื้อเป็นแบบ combo set ทั้งคู่เลยนะ แต่ทำไมรู้ไหมครับ คือตัว Pocket อ่ะมันมีไมค์ให้อยู่แล้วส่วน Osmo Action ห้า เนี่ยเขาไม่มีไมค์ให้แล้วแบบบางทีอ่ะผมอยากจะใช้งานก็คือว่าแปะ ตัว Osmo Action ที่หมวกกันน็อกครับแล้วอยากพูดไปด้วยอะไรเงี้ยผมเคยลองเอาไมค์ที่ติดมากับตัว Osmo Pocket สาม มาใช้นะคือไมค์อ่ะมันจะมีขนาดใหญ่มากครับพอมันใหญ่มากเนี่ยก็จะเจอเรียกว่า เอ่อปัญหาตอนนี้ผมเอาใส่เข้าไปในหมวกกันน็อกนะแล้วมันแบบใหญ่หนักมันก็เสี่ยงที่จะแบบหล่นหลุดออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วผมเห็นตัวเนี้ยเปิดตัวออกมาราคาแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผมกดโค้ดในแอปสีส้มนะ ได้มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นครับส่งเร็วด้วยอะไรเงี้ยแล้วขนาดมันเล็กกระทัดรัดมากๆก็เลยมองว่า เราอยากจะซื้อตัวเนี้ยมาใช้กับ Osmo Action ห้า โดยตรงนะครับและจริงๆอ่ะก็ต้องบอกว่ามันใช้กับ Osmo Pocket สาม ได้ด้วยแหละคือที่เขาให้มาใน Combo Set ของ Osmo Pocket สามอ่ะมันจะเป็นไมค์แค่ตัวเดียวถูกป่ะเสร็จคราวนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะสัมภาษณ์อะไรเงี้ยคือมันก็จะต้องยื่นไมค์ไปมาให้กับคนสัมภาษณ์กับคนที่ถูกเราสัมภาษณ์เนาะเสร็จผมมองว่าตัวเนี้ยมันก็สามารถใช้ได้ด้วยคือถ้าเราต้องมีการสัมภาษณ์จริงเราก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นไมค์ตัวที่สองกับ Osmo Pocket สาม ได้อีกด้วยนะครับคืออันเนี้ยผมมองว่า มันคุ้มค่าที่จะน่าซื้อมากๆในงบแค่แบบพันกว่าบาทเท่านั้นนะครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองดูว่าเป็นยังไงบ้างเสียงอะไรแบบนี้นะครับแล้วผมซื้ออ่ะคือผมซื้อเป็นสีขาวเพราะคนส่วนใหญ่ซื้อเป็นสีดำเนาะเนื่องจากตัวไมค์ที่แถมมากับตัว Pocket สามอ่ะผมสามารถแปะสติกเกอร์ได้แบบบางทีไปงานแถลงข่าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วไปติดไมค์สัมภาษณ์คนอื่นอ่ะคือมันจะอาจจะเกิดการงงว่าเฮ้ยไมค์ของใครเป็นของใครอะไรเงี้ยนะผมก็แปะสติกเกอร์ไว้แต่พอเป็นอย่างเงี้ยมันไม่รู้มันจะแปะไงมันอันเล็กมากผมก็เลยเลือกซื้อเป็นสีขาวดีกว่าจะได้ไม่ซ้ำกับใครนะครับก็ถือว่าเฮ้ยมันสวยดีอ่ะมันมินิมอลอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ในเซตกล่องมันอ่ะมีอะไรให้บ้างอ่านี่นะครับตัวไมค์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วแน่นอนครับเขาก็จะมีแม่เหล็กให้นะฮะ แม่เหล็กให้ ไว้แปะ กับตัวคลิปหรือจะใช้คลิปหนีบที่ปกเสื้อแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับตัวไมค์นะอันนี้ก็คือกล่องนะกล่องขนาดเล็กมากๆเนี่ยครับนี่มือผมนะกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จผมแกะกล่องออกมาเนี่ย เขาจะให้เป็น pouch นะครับ ก็คือกระเป๋าผ้าแบบนี้นะ ผ้าวัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับ คือขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วในกระเป๋าผ้าเนี่ย คือมันมีอะไรให้มาบ้างใช่ไหม ก็ตัวแรกนะครับ ไมค์ที่อยู่ที่คอผมตรงนี้ ตัวที่สองแน่นอนก็คือเป็นแท่นชาร์จครับ แท่นชาร์จเนี่ยคือต้องบอกว่าอันมันเล็กมากๆเลยนะ แค่นี้เองครับผม แล้วก็ จะเป็นซ็อกเก็ตแบบ Type C นะครับ ต้องเสียบชาร์จด้วยซ็อกเก็ต Type C ซึ่ง เขาก็ให้สายชาร์จมาด้วยนะครับ นี่เลยฮะ เป็นแบบ A to C นะ มันจะไม่เหมือนกับเอ่อ Action ห้า Pro กับตัวที่เป็น Pocket สามเนี่ย คือเขาจะให้เป็น C to C ใช่ป่ะเนี่ยฮะ มันจะเป็น C to C แต่ว่าตัวไมค์เอ่อ mic mini ตัวเนี้ยเขาให้เป็น A to C นะครับ แบบนี้ให้เป็น A to C มานะอืม และนอกจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือให้ตัวที่เรียกว่าเอ่อ Dead Cat นะครับ Dead Cat ก็คือตัวขนแมวเอาไว้กรองเสียงนะครับ แบบกันพวกเสียงลมอะไรเงี้ยเขาให้มาสองตัวนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวแรกเนี่ย มันจะออกเป็นโทนสีเทาอ่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสี อ่าสีเข้มๆนะครับ สีเข้มๆดำๆแบบนี้ เดี๋ยวผมลอง แปะให้ดูนะครับว่าติดแล้วเป็นยังไงแล้วกรองเสียงเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวอันนี้จะลองพูด หน้าพัดลมเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่มีในส่วนของตัว Dead Cat นะ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เสียงที่อยู่หน้าพัดลมเลยนะจ่อๆเลยนะ Dead Cat นะครับ เข้ามาที่เป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ เนี่ยลองพูดจ่อๆหน้าพัดลมดูครับว่ามันกรองเสียงขึ้นได้ดีแค่ไหนนะครับ กันเสียงลมได้แค่ไหนอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวที่แถมมากับ Pocket สามอะครับ Dead Cat เขาให้มาน่าจะแค่อันเดียวนะ ซึ่งจะเป็นสี ดำๆเทาๆแบบนี้นะครับผมจะไม่มีสีอ่อนนะ เดี๋ยวผมลองแกะใส่สีอ่อนให้ดู อ่านี่นะครับก็เหมือนมันจะ ขนมันจะดูแบบเล็กๆกว่านิดนึงอ่ะเมื่อกี้มันจะดู ขนยาวกว่าฟูกว่านะ อันนี้สีเทามันก็จะแบบบางกว่า เดี๋ยวเรามาลองเรื่องของการ กันเสียงลมกันนะครับ อันนี้ผมพูดจ่อๆหน้าพัดลมเลยนะฮะ ก็ลองดูว่ากันเสียงลมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ขอลองรีวิวแบบ เรียกว่าง่ายๆบ้านๆเลยนะ แบบเออได้มาปุ๊บลอง test ดูเลย ก็รู้สึกว่าใช้งานง่ายเชื่อมต่อง่ายนะครับ น้ำหนักเบา สะดวกดี แต่เรื่องเสียงก็ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไง ถือว่าโอเคไหมผ่านไหมกับงบประมาณพันต้นๆนะ คือราคาเต็มมันประมาณพันห้า อ่ะฮะ แต่ว่าผมได้โค้ดกดนู่นนี่นั่น ผมเชื่อว่าคนหลายคนที่ซื้อออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็น่าจะกดโค้ดกันด้วยอยู่แล้วนะครับ ผมก็งบจบอยู่ประมาณ พันสองร้อย อันนี้ผมจะเอามาใช้กับแค่ Osmo Action ห้า เป็นหลักนะครับ แล้วอาจจะได้ใช้ใน Osmo Pocket สาม บางครั้งเท่านั้นจะไม่ใช้กับมือถือเลย ถ้าคุณจะใช้กับมือถือ คุณจะต้องซื้อในส่วนของอาที่เรียกว่าเป็นตัวรับเป็น transmitter กับ receiver นะครับ คือต้องซื้อเป็นแบบ ราคามันจะโดดขึ้นมากว่าเนี้ยอีกประมาณเท่าหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สองพัน กว่า แต่ถ้าเกิดใครจะเอามาใช้แบบผมเพียงแค่นี้เลยที่มี Osmo อยู่แล้วจะเป็น Action หรือว่าจะเป็น Pocket เนี่ย ซื้อแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวแบบผมก็พอเลยนะครับ แค่พันห้ากดโค้ดนู่นนี่นั่น จบพันต้นๆเพียงเท่านั้นครับ คุณโอเคไหมชอบไหมยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วใครสนใจเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ให้ใน description ทางด้านล่างคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับกับการลองรีวิว mic mini บ๊ายบายครับ